พลังงานภายในระบบเนี่ยเกิดจากพลังงานจลน์นะครับที่เห็นเราจะเห็นว่าในกล่องนี้นะครับบรรจุไปด้วยแก๊สนะแล้วก็แก๊สเคลื่อนที่ไปมาครับ ถ้ากล่องนี้นะครับมีความยาว L นะ เราจะเห็นว่าไอ้แก๊สนี่ครับเคลื่อนที่ใน3มิติเลยนะครับอยู่ใน3มิติเลยเพราะฉะนั้นเคลื่อนที่ไปในทุกทิศทางเลยครับ ถ้าเราพิจารณาแบบนี้เราจะกำหนดให้โมเลกุลนะครับสมมติว่าโมเลกุลแก๊สเราพิจารณามา1โมเลกุลนะเราบอกว่าอันนี้มีความเร็วเฉลี่ยที่ความเร็ว v ครับ เรารู้ว่า delta P เท่ากับ P 2ลบ P 1ใช่ไหมครับซึ่งเราเห็นว่าก่อนชนทิศทางนี้หลังชนทิศทางนี้เพราะฉะนั้น delta P หรือโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปนะครับก็มีค่าเท่ากับ 2mv แบบนี้เลยเนาะมันคือ2มันคือ mv นะครับแล้วก็ลบกับลบ mv นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ delta P ที่เราหามาได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนของ delta P ทำไมเราถึงต้องไปหา delta P ครับ เรารู้ความสัมพันธ์ใช่ไหมว่าการดลเนี่ยนะครับจากการดลนะครับ การดล ก็คือโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับคือแรง ที่ กระทำ ในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่า ระยะเวลาที่ใช้ นะครับก่อนที่ชนเนี่ยนะครับถ้าต้องเคลื่อนที่ไปกลับ ก็คือ 2v 2L ใช่ไหมครับเป็นระยะทาง ถ้าจะต้องหาเวลาก็คือ 2L ส่วน v นั่นเองครับเพราะว่าความเร็วเอามาหารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถหาความ เราสามารถเปลี่ยนไอการดลเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของแรงได้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้นะครับอันนี้คือ delta T เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแรงมันคือ โมเมนตัมที่เปลี่ยนไปต่อเวลา นะครับซึ่งก็คือ 2mv นะครับที่หารด้วย 2L แล้วก็คูณกับ v เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราสามารถพิจารณาแรงนะครับ ที่กระทำจากอนุภาคเดียวนะตอนนี้นะแล้วเคลื่อนที่ไปในกล่องนี้นะครับ ว่ามีแรงกระทำต่อพื้นที่หนึ่งอันนี้เนี่ย นะครับมีค่าเท่ากับ mv กำลังสองส่วน L อันนี้คือแรงใช่ไหมครับพอรู้ว่า แรงตัวนี้นะครับ F เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ mv กำลังสองส่วน L ใช่ไหมครับ ถ้าเราพิจารณาความดันที่เกิดขึ้นครับ ซึ่งถ้าเรามองว่า กรณีนี้นะครับ ค่าความดันที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้ ไม่ได้เกิดจาก ตัว อนุภาคเดียวแล้วคราวนี้เรามองอนุภาคทั้งหมดครับ นะ เพราะความดันที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเรามองว่ามันเกิดขึ้นทั้งใน3มิติเนาะ แล้วเรามองแค่ ในด้านเดียวในมิติเดียวสมมติว่ามองจาก P ทำกับแนวแกน x เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราหารเอา3ออกไป นะเพราะเรามอง เอาแค่ในระนาบเดียว แทนที่จะมองใน3มิตินะครับ เพราะฉะนั้น P เท่า F ส่วน A เพราะฉะนั้น A ส่วนนี้ก็คือ L คูณ L ใช่ไหมครับก็คือ L กำลังสอง อันนี้ A นะครับ อันนี้ F นะ ซึ่ง n ส่วน3นี้บอกแล้วนะครับคือจำนวนทั้งหมดเราพิจารณาใน1มิตินะของอนุภาคทั้งหมดเลย เวลาส่วนนี้ก็เป็น 2L ส่วน V นะครับอันนี้ตกไปนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอเรารู้ความดันแล้วนะครับที่จะทำต่อพื้นที่ใช่ไหมครับ เราสามารถเอามาแปลงครับเอาความ รู้เรื่องของงานพลังงาน นะครับเรารู้ว่า ความดัน ที่คูณกับปริมาตรเนี่ยนะครับ มันคืองาน เพราะฉะนั้นงานที่กระทำในระบบตัวนี้นะครับ มันก็สัมพันธ์กับพลังงานที่เกิดขึ้นซึ่งพลังงานนี้เราจะเรียกว่าพลังงานภายในระบบครับ เราใช้สัญลักษณ์ U แทน พลังงาน ภายในระบบนะครับ เพราะว่าเกิดจากการที่แก๊สเคลื่อนที่ครับเราไม่ได้ใส่งานจากภายนอกเข้าไป นะครับแต่เป็นแก๊สที่เคลื่อนที่ไปมา ภายใต้ปริมาตรนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า พิจารณาในเชิง ของปริมาตรนะครับเราพบว่าไอตัว L กำลัง3ตัวนี้นะครับก็คือปริมาตรใช่ไหม นี่ L กำลัง3นะครับ คือปริมาตรเพราะเราต้องการทำให้อยู่ในรูปของ งานพลังงานเพื่อมาเชื่อมโยงความสัมพันธ์เข้ากับพลังงานภายใน U ตัวนี้นะครับอันนี้ตัว U นะครับ เพราะเราทำการจัดรูปเทอมนี้ครับนี่เห็นไหมเมื่อกี้เราเอาตัวแปรทุกอย่างมาแล้วแล้วก็รวมฟอร์มนะครับ v 2 อันนี้ต่างกันนะครับ v อันนี้คือความเร็ว เฉลี่ยนะครับ ซึ่งก็คือด้านบนนี้นะครับของแก๊ส1โมเลกุลนะ ส่วน v ตัวนี้คือปริมาตรครับ เพราะว่าเราจะมาสร้างความสัมพันธ์ PV นะครับว่ามันคือพลังงานภายใน เรารู้ว่า PV มันคืองานที่เกิดขึ้นนะครับถ้ามีความดันมีปริมาตรเราหา งานได้ พอเราทำการจัดรูปได้เทอมนี้แล้วใช่ไหมครับเราเห็นว่าเราทำการย้ายได้เนาะเพราะว่า v ตัวนี้คือปริมาตรใช่ไหมครับย้าย v ตัวนี้มาอยู่ทางนี้นะครับเราจะได้ PV ออกมานะครับ ซึ่ง PV เทอมนี้คุ้นๆใช่ไหมครับนอกจากการที่เราบอกว่า PV มันคือ งานหรือว่าเป็นรูปแบบของพลังงานภายในแล้วเนี่ยนะครับเนาะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับ PV จาก ideal gas เห็นไหมที่เราเรียนไปแล้วนะครับ หรือว่าแก๊สในอุดมคติคำว่าแก๊สในอุดมคติหมายความว่าไม่มีอันตรกิริยานะครับไม่มีแรงดึงดูดหรือแรงผลักกัน นะแก๊สแต่ละอันในโมเลกุลนี้เคลื่อนที่อย่างอิสระนะครับอยู่กันแบบหลวมๆนะมีความหนาแน่นน้อยนะครับ แล้วก็ไม่มี interaction PV ตัวนี้ใน ideal gas ก็บอกแล้วครับว่ามันคือ nRT ใช่ไหมครับก็คือ NKBT นะครับ เนาะเพราะฉะนั้นจากกฎ ideal gas เรารู้ความสัมพันธ์ของ PV ในอีกฟอร์มหนึ่งด้วยครับเพราะฉะนั้น นอกจากการที่เราได้ PV จากการที่เราทำการจัดรูปเทอมนี้นะครับว่ามันคือ n ส่วน3 mv กำลัง2นี่ดูแล้วมันคล้ายๆกับพลังงานจลน์อะไรสักอย่างเลยเนาะว่ามีความเร็วกำลัง2เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่า PV ตัวนี้ครับของเรา นะก็ คือ เทอมนี้ครับ ที่คูณกับ nRT ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอทำการพิจารณาในลักษณะนี้แล้วนะครับเราทำการจัดรูปมานิดนึงครับเพราะว่าอันเนี้ยที่เราบอกไปมันคือการที่มันเคลื่อนที่ไปใช่ไหมครับ เรามองให้มันเป็นพลังงานจลน์รวมทั้งหมดก็ได้ครับ เช่นถ้าเรามองแค่1โมเลกุลนะครับเคลื่อนที่ไปมาใช่ไหมครับถ้ามีความเร็ว v พลังงานจลน์ของไอ้1โมเลกุลนี้เนี่ยนะครับ มันก็เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันมีโมเลกุลแบบนี้ครับ n ตัวที่เคลื่อนที่ มันก็คือเอา n คูณ พลังจลน์แค่1ใช่ไหมครับมันก็คือ n ส่วน2 mv กำลัง2ซึ่งในที่นี้พลังงานจลน์ที่มันเคลื่อนที่อันนี้นะครับก็คือพลังงานภายใน ซึ่งก็คือ PV ของอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นพอเราทำการจัดรูปเทอมแบบนี้นี่คือสาเหตุว่าทำไมนะครับเราย้าย3นี้แล้วเอา2หารทั้งหมด เพื่อให้ได้เทอมแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ U ซึ่งก็คือ n ส่วน2 mv กำลัง2เนี่ยนะครับของทั้งระบบเลยนะครับอันนี้ของทั้งระบบนะ ไม่ได้มองแค่อนุภาคเดียวนะครับมองทุกอนุภาคเลย มีค่าเท่ากับ3ส่วน2 nRT ครับ ซึ่ง n ตอนนี้นี่ก็คือจำนวนโมลนะครับถ้าใครลืมแล้วลองไปทบทวนดูนะอันนี้คือจำนวนโมล นะครับ มันเราจะได้ความสัมพันธ์ของพลังงานภายในนะครับที่สัมพันธ์กับอุณหภูมินะครับซึ่ง T ตัวนี้มันมาจากตัวนี้ใช่ไหมครับที่เราใช้ T เป็น T ในหน่วยของเคลวินหมดเลย นะครับ ซึ่ง R ก็คือ ค่าคงที่ใช่ไหมครับของ gas constant นะครับเราใช้ 8.3 เนาะถ้าใครลืมผมไม่แน่ใจหน่วยนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปเช็คหน่วยดีๆนะ เพราะว่าหน่วยมีความ ยาวพอสมควรนะครับต้องขอละหน่วยไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครจำหน่วยได้ก็ลองแทนไปก่อนนะแต่ค่าคงที่ของ R ประมาณนี้นะครับ ของ K ก็เป็นค่าของ Boltzmann นะครับ ซึ่งเราเรียนไปแล้วในเรื่องของ ไอตัว ideal gas นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับสัญลักษณ์ K ใหญ่ K เล็กนะครับในที่นี้ถ้าเป็นค่าคงที่ Boltzmann ผมจะเขียนห้อยไว้เป็น KB แล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราทำการพิสูจน์เมื่อกี้แล้วนะที่เราบอกนะครับว่าเทอมนี้ก็คือพลังงานจลน์ของทั้งหมดเลยเนาะ นะครับซึ่งก็คือพลังงานภายในนั่นเองครับเพราะว่าข้างในนี้เป็นเหมือนระบบปิดของแก๊ส มันพลังงานภายในมีค่าเท่ากับ 3/2 nRT ครับ ซึ่งเมื่อเราพิจารณาในรูปแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็รู้ว่า นอกจาก PV ของเราเนี่ยนะครับเท่ากับ nRT แล้วใช่ไหมเทอมนี้ก็เป็น PV เท่ากับ NKBT ด้วย ซึ่ง n เล็กตัวนี้มันคือโมลนะครับจำนวนโมลใช่ไหมแต่เนี้ยครับคือจำนวนอนุภาค นะครับถ้ามี2โมลก็เอา2คูณกับเลขอะโวกาโดใช่ไหมครับมันคือ n ที่เท่ากับ n คูณ Avogadro number นะครับ นะ Avogadro number ก็บอกว่า1โมลมีกี่อนุภาคนะครับซึ่งเป็นออเดอร์ของ10กำลัง23เลยนะครับก็ถือว่ามีอนุภาคเยอะเลย เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์นี้นะครับเห็นไหมเราใช้ความสัมพันธ์อีกชุดหนึ่งออกมาตัวนี้หารด้วย v นะครับตกหล่น ซึ่งอันนี้นะครับเราจะเห็นว่าไอ้1/2 mv กำลัง2เนี่ยนะครับอันนี้คือพลังงานจลน์ นะครับของ1อนุภาค นะหรืออาจจะเขียน ek นะครับบางครั้งผมเขียน k กับ ek สับกันก็คือตัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานจลน์ต่อ1อนุภาคก็คือ n ก็คือเทอมนี้ใช่ไหมครับ หารด้วย n นะครับ หารด้วย n อันนี้ n ส่วน n นี่ก็คือ Avogadro number นะครับตามนิยามนี้ เพราะฉะนั้น n ส่วน r เนี่ยครับ มันคือค่า Boltzmann นะครับ kb หรือ k ในที่นี้นะครับบางทีเขียนสลับกันบ้างนิดหน่อยอันนี้แล้วแต่โอกาสเลยนะครับอันนี้ของอาจารย์ประพิชยาใช้เป็น K แบบนี้แต่ผมถนัดใช้เป็น KB แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เรารู้ค่าคงที่ Boltzmann ครับเราเขียนรูปแบบของพลังงานภายในได้อีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือนอกจาก3ส่วน2 nRT แล้วนะครับก็จะเป็น3ส่วน2นะครับ n ใหญ่ KB T ก็ได้ครับอันนี้ n เล็กอันนี้ n ใหญ่ครับ ซึ่งพวกค่าคงที่พวกนี้เดี๋ยวจะให้มานะครับไม่ต้องกังวล เนาะเนื่องจากเรารู้นะครับว่า PV ของเราเนาะจริงๆแล้วมันก็กลับไปที่ ideal gas ว่า PV เท่ากับ nRT แล้วก็เท่ากับ NKBT นั่นเองครับ เห็นไหมครับเรื่องนี้จริงๆแล้วใช้ความรู้เก่าเกือบทั้งหมดเลยครับแล้วมาประยุกต์ใช้ กับหลักของ กรณีของแก๊สที่เคลื่อนที่ภายในอยู่นะครับซึ่ง K พวกนี้ก็คือ KB นั่นเอง นะครับ ซึ่ง KB มีค่าเท่ากับ 1.38 คูณ 10กำลังลบ23ในหน่วยของจูลต่อเคลวินครับผม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น จากการที่เรารู้ นี่นะครับพลังงานภายในแล้วเนาะ นะครับเราสามารถพิจารณาได้ครับ ว่าไอ้จำนวนโมเลกุลนะครับเราเห็นว่าจำนวนโมเลกุลมันสัมพันธ์กับความเร็วกำลังสองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าไอ้ตัว population เนี่ยนะครับที่ ลักษณะของอุณหภูมิต่างกันนะ สองอันนี้อุณหภูมิต่างกันนะครับเราเห็นว่าที่อุณหภูมิ สูงนะครับ ความเร็วเนี่ยนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะ สูงขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอุณหภูมิไปสัมพันธ์กับพลังงานภายใน นะครับซึ่งพวกนี้คือพลังงานภายในนะครับ แล้วก็ population ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีการ distribute เปลี่ยนไป นะครับเพราะฉะนั้น ที่อุณหภูมิ ต่ำนะครับ ความเร็วเห็นไหมอันนี้นะครับที่อุณหภูมิต่ำลงนะครับความเร็วก็มีแนวโน้มที่จะลดลง นะครับเพราะนี่คือที่ T สูง นะครับเห็นว่าตรงนี้ V สูงนะครับ ส่วน population ที่ T ต่ำนะครับ ก็จะมีความเร็วที่ต่ำกว่า นั่นเองครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ แนวโน้มการพบอนุภาคที่เคลื่อนที่ไปนะครับแต่หลักๆก็คือเราทำการศึกษาไอ้พลังงานจลน์ของอนุภาคเพื่อมาอธิบายเรื่องของพลังงานภายในของมันครับ ตอนนี้เรารู้ U แล้วนะครับเป็นพลังงานภายในของแก๊สมีค่าเท่ากับ3ส่วน2 N เล็ก RT แล้วก็3ส่วน2 N ใหญ่ KBT ครับผม พวกนี้ KB หมดเลยนะ KB ถ้าตกหล่นอันนี้แก้ด้วยนะครับเวลาที่ ระหว่างการชนนะ 2L ส่วน V นั่นเองครับ มาดูที่ตัวอย่างนี้กันนะครับตัวอย่างนี้บอกว่ามีถังฮีเลียมนะครับที่มีปริมาตร อยู่ที่ 0.3 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็ถังอันนี้นะครับ มีฮีเลียมบรรจุอยู่2โมลนะครับ ซึ่งปริมาณ2โมลนี้บอกหมายถึงนี่คือตัว n เล็กนะครับคือ2โมล นะแล้วที่อุณหภูมิที่20องศาเซลเซียสนะครับสังเกตหน่วยด้วยนะครับ องศา C ต้องการหาพลังงานจลน์ครับ ซึ่งเรารู้ความสัมพันธ์ของพลังงานจลน์ ในรูปแบบนี้มาใช่ไหมว่าเมื่อกี้เราทำการพิสูจน์นะครับเราพิจารณาว่าถ้ามี จำนวน n โมเลกุลนะครับที่มันเคลื่อนที่ไปกลับมาไปมาใน3มิติเนี่ยนะครับ เรารู้ว่า1โมเลกุลมีพลังงานจลน์คือ1ส่วน2 mv กำลัง2ใช่ไหมครับซึ่งคูณ n นะครับก็เป็น1ส่วน2 mv กำลัง2นะเพราะทุกตัวเลยนะครับที่เราพิจารณาตอนนี้ ซึ่งพลังงาน จลน์ทั้งหมดนะครับผมเขียนให้เป็นพลังงานจลน์ทั้งหมดนะ โอเค ทั้งหมดนะครับ ในที่นี้นะครับก็มีค่าเท่ากับ3ส่วน2 nRT นะครับแล้วก็เท่ากับ3ส่วน2 n ใหญ่ kBT เนาะซึ่ง nRT ตัวนี้นะครับจริงๆก็มาจากไอ้ PV ใช่ไหมครับเท่า nRT เนาะและส่วนนี้นะครับก็ ความสัมพันธ์ก็มาจาก PV เท่ากับ n ใหญ่ kBT นะครับ ราคาคงที่ต่างๆที่สัมพันธ์กับพวกนี้ใช่ไหมครับก็มีทั้งค่า R นะที่เป็น ค่าคงที่ของแก๊สสากลนะครับก็คือ 8.31 ทางฟิสิกส์เราใช้ 8.31 จูลต่อโมลเคลวิน นะครับ ทางเคมีอาจจะใช้เป็นแคลอรี่หรืออะไรก็ตามนะครับแต่ฟิสิกส์เนี่ยใช้เป็นจูล นะแล้ว จากความสัมพันธ์นะครับค่าคงที่โบสแมน นะ เราก็รู้ว่ามีค่าเท่ากับ 1.38 นะครับคูณ10กำลังลบ23 จูล เคลวินนะครับตัว K ใหญ่ นะซึ่งค่าคงที่พวกนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติต่างๆครับอันนี้ก็จะบอกว่าพลังงานเนาะต่อ1หน่วยของอุณหภูมินะครับต่อความต่างอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ นะครับนี่ค่าคงที่ของโบสแมน แล้วจากความสัมพันธ์ของ n เล็กกับ n ใหญ่เนี่ยนะครับเรารู้ว่าถ้าจะหา n เล็กก็คือ n ใหญ่หารด้วยเลข Avogadro number ใช่ไหม n ใหญ่คือจำนวนอนุภาคทั้งหมดนะครับนี่คือจำนวนอนุภาค ต่อ1โมลเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า n Avogadro เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 นะครับเป็น โมเลกุล ต่อ1โมลนั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นค่าคงที่พวกนี้จริงๆไม่ต้องจำนะครับเดี๋ยว จะมีการให้มา เนาะแล้วเราสามารถเราเจอปัญหาพวกนี้เราสามารถไปเสิร์ชหาในเน็ตได้ครับค่าคงที่จะเป็นค่าที่เป็นค่า นี้เสมอเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะหาพลังงานจลน์นะครับอย่างกรณีกอไก่ ของทั้งหมดก็ใช้สมการพวกนี้ยกมาได้เลยใช่ไหมครับขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขเรารู้ n ใหญ่ หรือว่า n เล็กซึ่งเรารู้จำนวนโมลเล็กมานะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ EK ทั้งหมดนะครับ พลังงานจลน์ของแก๊สทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ3/2 nRT เนาะซึ่ง n เรารู้มานะครับว่ามันคือ2ใช่ไหมครับ มันเทอมนี้นะครับก็เป็น3/2คูณ2 R คือ 8.31 นะครับแล้วอุณหภูมิคือ 20 องศา นะครับแต่เนื่องจากการที่เราพิสูจน์จาก ideal gas มาครับเราใช้ T พวกนี้เนี่ยเป็นหน่วยเคลวินหมดเลย นะครับมันคืออุณหภูมิสมบูรณ์นะครับเป็น absolute temperature เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาเป็นเคลวินนะครับ เพราะฉะนั้น T ตัวนี้แทนจะเป็น 20 นะครับก็เป็น 20 ที่บวกกับ 273 นะครับคือการแปลงองศาเซลเซียสให้เป็นเคลวินตอนนี้เป็นหน่วยเคลวินแล้วเราจะไม่เรียกองศาเคลวินนะครับเราจะเรียกเป็น หน่วยของเคลวิน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราคำนวณ E ทั้งหมดออกมาได้แล้วครับ ซึ่ง พอจิ้มเครื่องคิดเลขจะพบว่ามีค่าเท่ากับ 7,304 จูล นะครับโดยประมาณ มันถ้าจะหาขอไข่ครับตอนนี้เราต้องการพิจารณา พลังงานจลน์ต่อ1โมเลกุลเมื่อกี้เราบอกว่าไอ้ EK ของเรามันคือ N นะครับที่คูณ1/2 mv กำลัง2ซึ่งตัวนี้คือ U ของทั้งระบบใช่ไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะพิจารณาแค่ U ของ1อนุภาค นะครับหรือแก๊ส1โมเลกุลเนี่ยนะครับแล้วก็ U ทั้งหมด นะครับอันนี้ไม่ใช่เท่ากับนะเราจะแยกมาพิจารณาเป็นของ1อนุภาคนะครับหารด้วย จำนวนอนุภาคทั้งหมด แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้แบบนี้เรารู้ว่า U ทั้งหมดเราเนี่ยนอกจากจะเป็น3ส่วน2 nRT แล้วเนี่ยนะครับมันก็คือ3ส่วน2 NKBT ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเคสนี้เราจะได้เป็น3ส่วน2 NKBT ที่เราหารด้วย n ทั้งหมดใช่ไหมครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้น n ก็ตัด n กันไปได้ มันเราพิจารณาแค่3ส่วน2 kBT ก็ได้ครับตรงนี้ขอให้ไฮไลท์ไว้นิดหนึ่งนะครับ เพราะต่อไปเนี่ยเราพิจารณาคุณสมบัติของแก๊สที่เป็นแก๊สโมเลกุลเดี่ยวหรือพวก inert gas แบบนี้เนี่ยนะครับ พลังงาน จลน์หรือว่าพลังงานภายในของแก๊ส1อนุภาคจะมีค่าเท่ากับ3ส่วน2 kBT เสมอครับ มันจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิสัมบูรณ์นะครับว่าอุณหภูมิณขณะนั้นเป็นกี่เคลวิน แล้วถ้ามีกี่จำนวนอนุภาคเราก็คูณเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะหา U ของ1อนุภาค นะครับซึ่งก็คือพลังงานจลน์ใช่ไหมครับ ของ1อนุภาค ได้นะครับซึ่งก็มีค่าเท่ากับ3ส่วน2นะครับ kb ก็คือ 1.38 10กำลังลบ23นะครับแล้ว t ก็เป็นในหน่วยของเคลวินครับผมยกมาเลยแล้วกันนะครับ293ท้ายสุดเราจะหา พลังงานจลน์ครับ หรือว่าตัว U เนี่ยพลังงานภายในของ1อนุภาค ได้นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 6.07 นะครับคูณ10ยกกำลัง ลบ21ในหน่วยของจูลนั่นเองครับ เราได้คำตอบสำหรับปัญหาในส่วนนี้มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรารู้อุณหภูมินะครับอันนี้คือสำคัญเรารู้อุณหภูมินะครับเรารู้จำนวน เราสามารถหาพลังงานจลน์หรือพลังงานภายในระบบของแก๊สนั้นๆได้ครับโดยเฉพาะแก๊สที่เป็นแก๊ส inert แบบนี้เนี่ยนะครับ